ตรงนี้ก็มีโซนอาหารนะจ๊ะไก่หมุนนะจ๊ะคุณผู้ชม ไก่หมุนไก่หมุน นี่จ้าไก่นะจ๊ะไก่ อาหารมีนี่จ้าขนมนะจ๊ะ กล้วยทอดมันทอดนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ขายดีไหมจ้าแม่ค้า
ขายดีค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเดินกลับมาอุดหนุนนะคะนี่
จ้า
น่ากินมากเลย
ของที่ร้านเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
จ้า
แม่ค้าก็อร่อยค่ะ
โอเคมีลานให้เรานั่งทานอะไรที่นี่นะทุกคน นี่จ้าโอเค ไก่สวยๆนะจ้าไก่หมุนตัวละ180นะคะจะอุดหนุนคุณป้าหนึ่งตัวนะคะคุณผู้ชม โอเค สวยหนึ่งตัวค่ะ
เลือกให้นะ
ค่ะเลือกเลยค่ะเลือกสวยๆขออนุญาตไปลง YouTube นะคะ
ลงเลยค่ะ
ช่องฝนนี่ไลฟ์สไตล์นะคะไปดูนะคะ ไม่สับนะคะโอเค คุณป้าจะเลือกให้สวยๆเลยนะจ้าเลือกได้นะคะโอ้โห น่าทานมากนะจ๊ะ หมุนใหม่ๆสดๆเลยจ้า จะเป็นแบบนี้ก็มีนะจ๊ะแบบครึ่งตัวก็มีนะคะ อย่างละ20นะจ๊ะ เป็น60 บาทเนาะ โอนจ่ายได้เนาะ
โอนจ่ายได้
ขายดิบขายดีขายเกลี้ยงเลยนะจ๊ะทอดไม่ทันนะจ๊ะร้านนี้จ้าคุณผู้ชม
อร่อยที่สุดในตลาดค่ะ
อร่อยที่สุดแม่ค้าก็สวยที่สุด
แม่ค้าก็น่ารักค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฝากร้านเลยจ้าฝากร้านจ้า
จ้าฝากร้านนะจ๊ะ
ร้านอยู่ที่ไหนจ้า
ที่ตลาดนัดเมืองจำลองนะคะมีที่ที่เดียวค่ะตลาดนัดต้นไม้นะคะ
มาเที่ยวพัทยาอย่าลืมแวะมานะคะคุณผู้ชม
ค่ะแวะมานะคะแวะมาอุดหนุนกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ติดมัน5 บาท มีโอนจ่ายไหมคะร้านนี้
อะไรนะคะ
มีสแกนจ่ายไหม
ได้ค่ะ
สแกนจ่าย ไม้ละ15
7 ไม้ร้อยค่ะ
คะ
7 ไม้ร้อย
7 ไม้ร้อย เอา7 ไม้ค่ะโอเค อุดหนุนคุณป้า7 ไม้ค่ะโอเค
เอามันอย่างเดียวเหรอคะ
ไม้ร้อยนะจ๊ะอันนี้ติดมันอันนี้แบบเผ็ดนะคะคุณผู้ชมมีขายที่เมืองจำลองนะจ๊ะวันนี้ก็มาอุดหนุนคุณป้านะจ๊ะ100นะจ๊ะ อันนี้ขายยังไงคะ
กล่องละ20 บาทครับผม
กล่องละ20สแกนได้ เอาแบบอันนี้จ้ะอันนี้มีรวมเนาะเอารวมหนึ่งกล่องจ้า
ได้ครับผม
อันนี้อะไรคะอันนี้เนี่ยเรียก
กุ้ยช่ายทอดครับ
คะ
กุ้ยช่ายทอดครับ
กุ้ยช่ายทอดขายยังไงคะอันนี้
ชิ้นละ10 บาทครับ
ชิ้นละ10 บาท ชิ้นละ10 บาท
แต่ตรงนี้ยังไม่สุกฮะนี่มีเจ้าของอยู่ครับ
อันนี้คนจองแล้วเหรอ
มีคนจองหมดเลยครับ
อ๋อ
รอกันอยู่
อ๋อเอานี้หนึ่งกล่องถ้างั้นค่ะเอานี้หนึ่งกล่องนี่นะจ๊ะ กุ้ยช่ายทอดน่ากินมากนะจ๊ะ
ครับ เดี๋ยวทอดออกมาจริงๆสวยกว่านี้ฮะ
โอ้โหน่าทานมากค่ะ
ปั้นใหม่ๆเลยครับถ่ายตอนปั้นด้วยไหม
ฝากร้านเลยจ้าฝากร้านเลยจ้าร้านอยู่ที่ไหนจ้าคุณพี่
อยู่ที่ตลาดคลองถมเมืองจำลองครับ
โอเค ร้านอยู่ที่คลองถมเมืองจำลองนะจ๊ะทุกคน จะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะแวะมาก็มาชิมได้เลยนะจ๊ะ
อยู่ที่ไหนอะ
ทำใหม่ปั้นใหม่เลยครับเนี่ยฮะปั้นสด
บ้านใหม่ๆเลยค่ะนู่นค่ะด้านหลังนะคะผู้ผลิตอาหารนะจ๊ะ ตรงนู้นค่ะ <laughs> เดี๋ยวกลับมาเอาค่ะเดี๋ยวขอเดินซื้อต้นไม้นิดนึง
ๆครับ
กาแฟกาแฟโบราณโบราณโอเค
5 บาทจ้ะ
น้ำผึ้งโซดามะนาว
น้ำผึ้งโซดามะนาวค่ะ
มานี่ลูกมานี่ลูก